รถวันนี้มารับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับพี่
ถูกใจมากครับ
ครับผม
ได้ตามสั่งเลยครับ
ครับผม
ครับผมตามสเปคเลยครับ
ความสวยอย่างเดียวไม่พอเวลาเป็นยังไง
อุ้ยไวมากครับ ไม่ถึงเดือนครับ
ครับ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับทีมงานผู้การต้นนะครับ แล้วก็การส่งมอบรถกับ
ครับผม ลูกค้าคุณชัดชัยนะครับ เป็นรถฮีโน่210 แรงนะครับ6เมตร6ความยาวกระบะ แล้วก็จากอู่ SST เฮียสุเมธนครปฐมนะครับ
ครับผมก็เป็นกระบะคาโก้นะครับ แต่งตามที่ลูกค้าจัดต้องการนะครับ ก็คือเป็นสีพิเศษครับผม งั้นเดี๋ยวเรา ฟังจากลูกค้าหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับพี่ชัดชัยคือเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามว่ารถวันนี้มารับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับพี่
ถูกใจมากครับ
<laughs> ครับผม
ได้ตามสั่งเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ตามสเปคเลยครับ
ทีนี้ความสวยอย่างเดียวไม่พอเวลาเป็นยังไง
อุ้ยไวมากครับ ไม่ถึงเดือนครับ
ไม่ถึงเดือนนะ
ใช่ครับ
ครับผม
ผมยืนยันได้เลยครับ ไม่ถึงเดือนครับ
ครับผม
อูเอ็นนี้ใช่ครับ ใช่ใช่
แล้วก็เรื่องของไฟแนนซ์นะครับพี่
เซลดันสุดมากครับ
<laughs> ส่วนมาก
ใช่ครับ สุดมากเลย
โอเคครับผม
ผ่านง่ายครับ ผ่านง่าย
<laughs>
ใช่ครับเซลนนท์ครับเซลนนท์
ผ่านง่ายที่เดือนน้อยครับผม
ใช่
ครับผม
ครับผม
วันนี้เราก็จะพอกันแค่นี้แต่ว่ายังไงแล้วก็ฝากทีมงานผู้จัดการต้นนะครับ Hino TP นะครับ แล้วก็อู่ของ SST นครปฐมยังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตฝากเฮียนิดนึง
ครับผมก็ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าจะใช้เงินน้อย ดาวน้อย ผ่อนไว จ่ายน้อยๆ ได้รถไวๆก็เชิญที่ทีผู้การต้นเลยนะครับ Hino TP ครับผม
โอเคครับ งั้นแค่นี้ก่อนดีกว่า
ครับ
นะครับ ครับผมครับ
มีอะไรก็กิ้งกลางมาได้ครับผม
ครับผมสามารถโทรสอบถามได้เลยครับ
ครับขอบคุณมากครับผม ครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่